สำหรับพิธีอนุโมทนาบุญเจ้าภาพถวายกองทุนสนับสนุนการอบรมสร้างพระนวกะสร้างโลก จัดโดยสำนักเผยแผ่กองอบรมหล่อหลอมพระนวกะ วัดพระธรรมกาย โดยภายในงานบุญได้รับความเมตตาจากพระมหาประเสริฐกิจ สุเมโธ พระอาจารย์โรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์ นำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมทั้งนำท่านเจ้าภาพผู้มีบุญปฏิบัติธรรม กลั่นกายวาจาใจให้ใสบริสุทธิ์ เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่จากการถวายมหาทานบารมี ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้นำกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ ดังนี้ พิธีกล่าวคำถวายกองทุนสนับสนุนการศึกษาพระนวกะ โดยมีกัลยาณมิตรพรชนก บุญอุ้มสม และกัลยาณมิตรบุญพิน ในพาณิชย์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายค่ายานพาหนะ พิธีกล่าวคำถวายกองบุญอัฐบริขาร พิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พิธีกล่าวคำถวายกองบุญคิลนะเภสัช และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต เพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จ พร้อมกันนี้ประธานนำกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ ก็ได้น้อมนำไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ตามลำดับต่อด้วยท่านเจ้าภาพผู้มีบุญก็ได้ถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยใจที่ปิติค่ะ จากนั้นท่านเจ้าภาพผู้มีบุญได้รับชม เอ็ม วี ของพระนวกะว่าท่านได้ฝึกฝนอบรมมาอย่างไงบ้าง ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้กล่าวสัมโมทนียกถา โดยมีใจความตอนหนึ่งว่า การบวชพระต้องฝึกความอดทน ทนหิวบำเพ็ญตบะเพื่อเป็นพระแท้ ศึกษาพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประพฤติปฏิบัติธรรม ให้กายวาจาใจใสสะอาดบริสุทธิ์ จะได้เป็นเนื้อนาบุญที่ดีให้กับญาติโยม และเพื่อนำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปรับใช้ รวมทั้งนำมาแนะนำว่าสร้างบารมีอย่างไรจะได้อานิสงส์ใหญ่ จะประพฤติปฏิบัติอย่างไร ให้ไปถึงที่สุดแห่งธรรมการทำสิ่งที่ยากคือสิ่งที่ยอด คนที่ทำได้เป็นยอดคน ถ้าได้บวชพระจะเป็นยอดพระ เพราะฉะนั้นการที่ญาติโยมได้มาสร้างบารมี ได้มาสนับสนุนกองทุนพระนวกะ ทำให้ท่านได้มีกำลังใจในการสร้างบารมี เราจะได้บุญมาก ทุกท่านในวันนี้ถือเป็นบุคคลประวัติศาสตร์สำคัญ
ค่ะมีความจำเป็นค่ะในเรื่องของอัฐบริขาร ไม่ว่าจะเป็นทุนยานพาหนะ ทุนอัฐบริขาร ทุน จตุปัจจัยไทยธรรมทั้งหลาย ก็ ปัจจุบันนี้ก็เป็นสิ่งจำเป็นอยู่คู่กับมนุษย์โลกอะนะคะ ทีนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นที่ญาติโยมทั้งหลายที่ต้องเราต้องช่วยกันสนับสนุนพระที่ท่านมาฝึกตนตรงนี้นะคะ เพราะถ้าหากว่ายังมีญาติโยมสนับสนุนท่านอยู่เนี่ย ท่านก็จะได้มีกำลังใจในการที่จะมาบวช แล้วก็ได้อยู่ต่อ แล้วก็ได้ถ่ายทอดคำสอนของพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ก็อยากจะเชิญชวนท่านสาธุชนทุกท่านนะคะ ได้มาร่วมบุญกันเพื่อให้มีพระภิกษุสงฆ์ที่จะได้สืบทอดพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่โลกต่อไปค่ะ
เอ่อก็รู้สึกว่าที่เราได้มาสนับสนุนเอ่อพระนวกะ ซึ่งผมก็ที่ทราบมาคือพระนวกะนี่คือพระที่บวชใหม่ คำว่าบวชใหม่ที่นี้คือไม่เกินห้าพรรษาหรือห้าปี ซึ่งกับผมเองเนี่ยก็เคยเป็นคนที่เคยบวชพระมาก่อน เราก็เลยรู้ว่าการเป็นพระที่จะ รักษาใจพระหรือรักษา รักษาธรรมวินัย รักษาศีลให้ให้เคร่งให้ให้อยู่ในการประพฤติฝึกตนที่ดีเนี่ย มันมันต้องประกอบด้วยหลาย ๆ ปัจจัยอะครับ ครับ เพราะฉะนั้นไอการที่ผมมามาร่วมบุญในวันนี้ก็คือ เหมือนได้สนับสนุนให้พระ ที่เข้ามาบวชเนี่ย ท่านท่านได้มีกำลังใจ ในการที่จะประพฤติปฏิบัติตนเป็นเนื้อนาบุญแก่พวกเราต่อไปครับผมครับ
เป็นครั้งแรกนะคะที่รู้สึกว่า พระที่ วัดพระธรรมกาย ดูแลหรือว่าอบรมนี่เป็นพระแท้จริงๆค่ะ เพิ่งเคยเห็นในพระของเราเองเพิ่ง ที่ผ่านมาก็เคยเห็นแต่พระของ อ๋อท่านอื่นนะคะ ก็ จริงๆก็คือตัวเองก็ดูแลของพระที่ อ่าที่เรียนนะคะ เรียนบาลีก็ไม่เคยคิดว่าจะมีพระ หลานนะคะ ที่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กแล้วมาบวชให้ มันก็เลยเป็นความปลื้มมากๆเลยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งกว่าจะได้มาเป็นพระนวกะ ถึงสี่ปีห้าปีนะคะ ก็ต้องอดทนมากๆอะค่ะ แล้วก็อยากให้มีโครงการนี้ อยู่เรื่อยๆ ที่ทราบมาก็คือมีทุกปีนะคะ จะเป็นกำลังใจช่วยทางพระนวกะเนี่ย ได้เติบโตต่อไปเป็นพระที่ดี แล้วก็ เป็นเนื้อนาบุญของญาติโยมวัดพระธรรมกายจริงๆค่ะ